เฮมาครับรถธรรมดาสองศูนย์หนึ่งจากกรุงเทพไปทางพิษณุโลก วันนี้รู้วันนี้รู้สึกว่าใน ALSTHOM นะ โอ้โห ไม่ต้องข้ามมันเลยก็ได้ รอรถมันเทียบก่อน จะข้ามทำไม สี่หนึ่งสองเก้า ALSTHOM สวัสดี
โปรดทราบที่นี่สถานีบางมูลนากก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบ
สวัสดี
การรถไฟ
แล้วแล้วของนี้เร็ว
ขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่าน
ไหวป่ะไม่ไม่ไหว
เออไม่ไหว
ที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟและหวังเป็นอย่างยิ่ง
หนัก
ตัวมันเล็ก
ว่า มีโอกาสต่อไป
พี่เอาฝากดูนะสี่ศูนย์แปดมากี่
โอกาสให้บริการท่านขอบคุณค่ะ
มากี่ตู้
พี่ไม่รู้
อ๋อเหรอเพราะว่ามาสี่ตู้
ขบวน
ผมควรจะมา
ไฟหน้าไปแล้วจะอยู่รับส่งด้วยค่ะที่
มา
ขอการ
นี่รถอะไรสี่สองแปดรถอะไร
สี่ศูนย์แปดรถท้องถิ่น
อ๋อท้องถิ่น
เดี๋ยวพี่
สามตู้
ฮะ
สามตู้
สามตู้เหรอ
เออส่วนมากจะสาม
ขากลับนะ
ส่วนมากจะสามตู้
อ๋อเหรอ
เออ
ไม่อะพี่มันเพิ่มมาเป็นสี่ตู้นะ
ใครบอกอ่ะ
อ้าวก็ผมรู้อะ
ฮะ
<laughs> ก็รู้จากช่องช่องเขาอะ
ไม่ยังไม่มา ก็ยังไม่มาเอาเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราบอก
เลยเลยเลย
เออ เบาไป เออ